เราจะมาทำสี ที่ไม่มีสารเคมีนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า organic color organic color นี่ก็คือสีซึ่งมาจากสมุนไพรและพืชต่างๆ หลายคนในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องการที่จะทำสีที่มีเคมีแล้ว และสามารถปกปิดผมขาวได้อีกด้วย การทำ organic color อาจจะใช้ระยะเวลาในการทำในการหมักนานหน่อย แต่ผลที่ได้รับก็คือผมจะสีสวย เราจะมี organic color หลากหลายแบบ ซึ่งเราจะมาผสมกันนะครับ เป็นต้นว่าหนึ่ง คือสีจาก indigo indigo ในที่นี้เราหมายถึงคราม นะฮะ ครามก็เป็นพืชไม้ชนิดหนึ่ง พื้นบ้านเราเนี่ยใช้ในการย้อมผ้านะฮะ หรือใช้การ paint ตัวหรือเป็นเครื่องสำอางต่างๆ นานาเนี่ยในอดีต indigo เนี่ยถูกเอามาทำผสมกับ organic henna ที่พูดถึง organic henna เนี่ย ก็เพราะว่าในเฮนนาทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นสีแดงเป็นส่วนใหญ่ แต่ใน organic henna เนี่ยมันจะไม่ออกแดงมันจะออกน้ำตาลเข้มเกือบอมแดงนิดๆ ฉะนั้นเวลาเราจะผสมสีอันได้แก่ indigo แล้วก็สีที่มาจาก beetroot beetroot นี่ก็คือพืชชนิดหนึ่งซึ่งเรา รับประทานเป็นผักสีออกชมพู ผสมกันนะฮะสามสีด้วยกันเพื่อที่จะให้โทนสีปิดผมขาวได้ด้วยโดยที่ไม่มีสารเคมี หนึ่งเราดูสภาพผมก่อนที่จะทำเราจะเห็นว่าผมเนี่ยเป็นสองตอนก็คือโคนงอกแล้วแล้วก็ปลายเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งเหลืองนะฮะโคนอาจจะมีผมงอกประมาณผมขาวสักประมาณ เอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่มีผมขาวมาก ประมาณเอ่อ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอาจจะหมักใช้ระยะเวลานานหน่อยแทนที่จะเป็นสามชั่วโมงก็อาจจะเป็นห้าชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะฮะเอ่อเราก่อนที่จะเตรียมตัวผมเนี่ยเราจะสระผมก่อนให้สะอาดแล้วเรามาดูขั้นตอนวิธีการใส่หรือผสม ในการใส่สีผมออร์แกนิกสไตล์ที่พี่กำลังจะถ่ายทอดให้ทุกๆคนทำเองที่บ้านได้ เรามาดูขั้นตอนการใส่สีออร์แกนิกนะฮะเริ่มต้นด้วยเราใช้ ออร์แกนิกเฮนนาซึ่งมีส่วนผสมของ สมุนไพรธรรมชาติของอินเดีย แล้วก็หลากหลายอย่างที่อยู่ในเฮนนาในอย่างเดียวนะฮะใส่ในจำนวนประมาณสัก ห้าสิบกรัมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก่อนที่เราจะ mix หลายๆสีแล้วเราก็ใส่ indigo indigo นี่ก็คือครามครามนี่จะออกสีน้ำเงินที่เราต้องการใส่สีน้ำเงินเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ผมออกสีแดงมากมันจะออกแดงอมม่วงนะฮะใส่ indigo ลงไป นะฮะแล้วก็ตามด้วยบีทรูท คือสีชมพูนะฮะ เพื่อให้โทนสีออกเป็น น้ำตาลอมแดงม่วงซึ่งเป็นโทนสีแฟชั่นของปีนี้แล้วตามด้วยน้ำร้อน นะฮะเราหมักด้วยกันคนให้เข้ากันด้วยไม้พายซึ่ง เป็นวัสดุ ธรรมชาติทุกอย่างเวลาเราผสมออร์แกนิกเนี่ยห้ามใช้อะไรที่เป็น metal หรือเป็นเหล็กอลูมิเนียมเลยเพราะว่า ในสมุนไพรต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นทุกอย่างซึ่งทำมาจาก ธรรมชาติเราจะใช้ถ้วยพลาสติกก็ได้นะฮะแล้วก็ใช้ ไม้พายคนให้เข้ากัน เราก็จะได้สีซึ่งออกเป็นแดงอมม่วง นี่ค่ะคือสีที่เรากำลังจะใส่ต่อไปนะฮะ เเวลาเราหมักหรือผสมสีถ้ายังไม่ไม่สวยเต็มที่เราอาจจะเติมสีชมพูลงไปนิดนึง เพื่อให้มันออกม่วงมากขึ้นเพราะเราใส่ indigo ไปแล้ว indigo เนี่ยเป็น แม่สีของสีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินเมื่อโดนกับชมพูมันก็กลายเป็นม่วงอยู่แล้ว แล้วเราก็จะได้จำนวนคนให้เข้ากันนะฮะทิ้งเอาไว้หมักเอาไว้หนึ่งชั่วโมงหรือข้ามคืนก็ได้ก่อนที่เราจะใส่แช่ไว้ในตู้เย็นบางท่านอาจจะใส่ไข่แดงลงไปด้วยเพื่อให้มีประโยชน์ในการบำรุงรักษาเส้นผมในลักษณะที่ผมแตกปลายมากการทำ organic color เนี่ย อาจจะใช้ระยะเวลานานแต่เป็นสิ่งซึ่งมีประโยชน์แล้วก็เป็น สารซึ่งไม่มี สารจากทางวิทยาศาสตร์เลยนะฮะแล้วก็ปลอดภัยจากธรรมชาติซึ่งเราใช้กันมาหลายปีแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าแฟชั่นเปลี่ยนไปคนในยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ยใฝ่หาที่จะมาทำสีผมที่ไม่มีสารเคมีแล้ว สมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกซึ่งเรากำลังจะใส่ให้กับนางแบบเนี่ยอยากให้คุณลองทำดูนะฮะมันสามารถปิดผมขาวได้เกือบ แปดสิบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณทิ้งไว้นานหน่อยในกรณีในกรณีที่คุณมีผมขาว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณควรจะทิ้งไว้เกิน ห้า ชั่วโมงอาจจะแรปเอาไว้ทั้งวันเมื่ออยู่กับบ้านนะฮะ สระผมหนึ่งครั้งให้สะอาดก่อนแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยไดร์ให้แห้งแล้วถึงจะเริ่มใส่สีฮะ